เรามาดูต้นนี้ครับเนี่ยแผล เราจะมาดูเนี่ย ฟิวซาเรียม อย่างเงี้ยต้องตัดทิ้งสถานเดียวแล้วล่ะ ฉีดก็ไม่ค่อยหาย พวกแขนงแห้งแขนง เหี่ยวแขนงไหม้ เนี่ยเมื่อ ฉีดออกแคร์ไปเมื่อมันทำงานมันจะกัดเชื้อรา มันจะเป็น สีขาวๆแบบนี้ออกมาเลยนะครับเนี่ย สังเกตถ้าตรงไม่มีเชื้อรามันจะไม่เป็นอะไรเลย ไอ้ตรงเนี้ย จะไม่เป็นอะไรแต่ถ้าหากมีเชื้อรามันจะ ขาวแบบนี้ออกมาเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือการทำงานของอควาแคร์นะครับ เป็นยาฆ่าเชื้อโรค โดยเฉพาะ ส่วนยาตัวอื่นที่เราใช้จะเป็น เพิ่มภูมิต้านทานให้ต้นไม้นะครับอย่างพวกทาร่าอะไรแบบนี้ แต่อันนี้จะเป็นฆ่าเชื้อโรค เดี๋ยวเราจะมาทดลองต้นนี้ดูนะครับเนี่ย ว่าเรา ใช้ตัวนี้เนี่ยอควาแคร์ ฉีดฆ่าเชื้อโรคไปก่อนรอบหนึ่ง แล้วเราจะใช้ทาร่าไม่งั้นก็ไคติเนสมาฉีด3วันจะรักษาหายไหมนะครับ เราจะมาทดลองกันดู เพื่อจะทดลองสูตรยาตัวยา ดูว่ามันจะรักษาหายไหมหรือว่ามันจะตายปีนี้จะเป็นยังไง จะได้ลูกหรือไม่ เราจะมาทดลองกันดูให้เป็นต้นๆเลยนะครับเนี่ย แต่ไอ้ กิ่งนี้คือ น่าจะฟิวซาเรียม มันย้อนแสงมองไม่เห็นนะครับเนี่ยขาวๆอย่างเงี้ย รักษายากมากต้องตัดทิ้งอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรา ว่าต้นนี้มันจะเป็นยังไงมันจะหายไหม แผลค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยเข้าต้น คงต้องดูกันต่อไปครับดูกันเป็นต้นๆเลยนะครับเราจะถ่ายคลิปเป็นต้นไปเลยไม่รวบทั้งสวนนะครับ เพื่อให้เห็นกันชัดๆว่า วิธีที่เราทำเนี่ยยาที่เราใช้ มันใช้ได้จริงไหม มันจะหายไหม ซึ่ง หายไม่หายยาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ และ ไอ้ต้นทุเรียนเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ อยู่ที่มันแข็งแรงด้วยหรือเปล่า ต้นทุเรียนเราไม่แข็งแรงนะครับมันก็โอกาสตายสูงนะครับ เนี่ยเราต้อง มาดูทั้ง ต้นทุเรียนทั้งพื้นที่เป็นยังไง ถ้าพื้นที่ชุกน้ำน้ำเยอะๆน้ำไม่ค่อยซึม พอเป็นโรคแล้วรักษาหายยากมากครับ ถ้าเป็นเนินๆแล้งๆถึงจะเป็นโรคเข้า รักษาก็รักษาง่ายกว่านะครับ เพราะถ้ามันอมน้ำมันชื้น เชื้อราจะเติบโตได้ดีมากครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับเป็นยังไงมันหายไหม ตอนนี้เราก็ฉีดอควาแคร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ มาซ้ำ ดูว่ามันฆ่าเชื้อราได้จริงไหม มันหายจริงไหมส่วนกิ่งนี้ ฟิวซาเรียมเข้า น่าจะต้องตัด และไอ้ฟิวซาเรียมมันก็เข้าเยอะนะครับเนี่ยไอ้แขนงแห้งๆอย่างเงี้ย ใบเหลืองๆใบร่วง ใช่แล้วครับเนี่ย ไอ้กิ่งนี้เนี่ยทั้งกิ่งอะกิ่งใหญ่เนี่ย ไม่รู้จะเอาอยู่ไหมปกติฟิวซาเรียมเข้านี่ส่วนมากต้อง ตัดกิ่งนะครับถ้าเข้าต้นก็ตัดต้น ไอ้ฟิวซาเรียมนี่เคยรักษามาหลายสูตรแล้วครับร้านยาเขาจัดให้ ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำเราก็ทำนะครับ แต่มันก็หายบ้างไม่หายบ้างอยู่ที่ต้นเราแข็งแรงไม่แข็งแรงด้วย ซึ่งบอกเลยครับ ยาก ถ้าใครผ่านเข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ